ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำรถเข้าใหม่สักคันนะครับ วันนี้เสนอเป็น Toyota Corolla AE 101 นะครับ หรือว่าสามห่วงนั่นเองนะครับ เครื่อง 5A FE 1500 cc เป็นเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เป็นน้ำมันล้วนเลยนะครับ สีภายนอกค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ผมให้ 70%เลยนะครับ ภายในนะครับคอนโซลหน้านะครับสวยงามนะครับพวงมาลัยเดิมนะครับเบาะกำมะหยี่เดิม พื้นพรมก็เดิมด้วยนะครับ เดิมโรงงานหมดทั้งคันเลยนะครับแอร์เย็นนะครับขับทางไกลได้สบายนะครับ ช่วงล่างแน่น ๆ เลยนะครับ ไม่มีดังเลยนะฮะกระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ด้วยนะครับแม็กขอบ 15 นะครับ เอกสารนะครับ พร้อมโอนเลยนะครับคันนี้ท่านใดหารถน้ำมันล้วนเกียร์ออโต้อยู่ แนะนำคันนี้ไว้พิจารณาเลยนะครับ สนใจดูรถได้ที่พระราม 5 นนทบุรีนะครับ ติดต่อมาที่ 081-822-5233 หรือ 083-878-0253 นะครับ ยังไงก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชม YouTube นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ วันนี้สวัสดีครับ